ครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้มาอำเภอสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรี และได้มีไกด์คนในพื้นที่ที่จะนำพา ผมไปยังน้ำตกตะเคียนทอง ซึ่งมีระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตรได้ และนักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยคุ้นหูมากนักบริเวณน้ำตกนี้ เพราะ เป็นน้ำตกที่อยู่ไกลและมีความไกลมากพอสมควร ประวัติความเป็นมาของน้ำตกตะเคียนทอง จะเปิดให้บริการเวลา ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบหกสามสิบ ค่าเข้าผู้ใหญ่จะคิด ยี่สิบ บาท เด็ก สิบ บาท น้ำตกตะเคียนทองตั้งอยู่ในบริเวณเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร เป็นน้ำตกอยู่ในเขตบริเวณที่เขาตะนาวศรีที่กั้นแนวเขตชายแดนไทยพม่าในเขตอำเภอสังขบุรี น้ำตกนี้ จะมีคันน้ำอยู่ในเขตพม่าไหลมาตามแนวเขาที่กั้นเขตแดนสู่ประเทศไทยที่ห้วยซองกาเรีย เหตุที่เรียกน้ำตกตะเคียนทองก็เพราะว่ามีต้นตะเคียนต้นเล็กต้นใหญ่เป็นจำนวนมากบริเวณพื้นที่ของน้ำตกตะเคียนทอง น้ำตกตะเคียนทองนี้เป็นน้ำตกที่สวยงามเป็นธรรมชาติเพราะถึงความสมบูรณ์ของลำธารของระบบนิเวศของป่าไม้ ไม่ว่า สัตว์ นานาชนิดเลยก็จะอาศัยอยู่บริเวณนี้เป็นจำนวนมากเลยทีเดียว เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไป รับชมภาพบรรยากาศน้ำตกตะเคียนทองไปพร้อมๆกันครับผม ตอนนี้กับผมและทีมงานได้เดินเข้ามาได้ครึ่งทางของน้ำตกก็จะเห็นน้ำตก ด้านล่างก็จะเป็นสายธารน้ำไหลบริเวณพื้นที่ยุคนี้ก็จะมีสะพานไม้ไผ่ที่กรมอุทยานให้นักท่องเที่ยวได้เดินข้ามไปอย่างสะดวกและปลอดภัยครับผม ตอนนี้ ก็จะมีสายน้ำไหลเชี่ยวก็จะเป็นน้ำที่ใสและสวยมากเลยทีเดียวบริเวณทั้ง ด้านซ้ายด้านขวาก็จะเป็นธรรมชาติต้นไม้ นานาชนิดก็จะเห็นธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ด้วยระบบนิเวศและ ระบบภายในของบริเวณพื้นที่ ภายในพื้นป่านี้ก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติพอสมควรเลยทีเดียว ครับ บริเวณที่ผมอยู่นี้คือน้ำตก ตะเคียนทองตั้งอยู่ กาญจนบุรีที่อยู่ในป่าลึก ภูเขาที่ลึกและมีความใส ความสวยแบบธรรมชาติล้วนๆครับนี่คือน้ำตกตะเคียนทองที่นักท่องเที่ยว ไม่ได้เคยมาเห็นหรือไม่สามารถเข้าถึงได้ วันนี้ผมก็จะให้ดูบรรยากาศน้ำตกตะเคียนทองที่มีความสวยงามมากเลยครับ ผมก็หลงเหมือนกันนะเนี่ย เออ ครับวันนี้ผมได้ ผู้ใหญ่ดีๆมาเป็นไกด์นำพาผมในการท่อง ท่องเที่ยวของน้ำตกตะเคียนทองก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีวันนี้ได้เป็นไกด์นำเที่ยว ได้ชมระบบนิเวศของธรรมชาติได้ชมป่าไม้ร่มรื่นนะอันเงียบสงัดนี่คือน้ำตกตะเคียนทอง อ๋อครับ อ่าบริเวณนี้คือจอมปลวกครับที่มีขนาดใหญ่ มากเลยทีเดียวครับนี่คือจอมปลวกที่เราไม่เคยได้เห็นที่ไหนมาก่อนนี่คือจอมปลวกที่ใหญ่ ครับ ครับสมาธิปัจจุบันโอ้จุดนี้คือจุดนักท่องเที่ยวที่อยู่เยอะ โอ้จะสะอาดกว่านี้ โอ้โหครับนี่คือบริเวณน้ำตกตะเคียนทองที่มีความสวยงามไม่แพ้ที่ไหนเลยครับก็จะมีจุดนี้จุดเดียวที่จะให้ นักท่องเที่ยวหรือใครได้มาสัมผัสบรรยากาศบริเวณภายใน ครับนี่คือน้ำตก ตะเคียนทองที่มีความใส ผมบอกว่าใสมากเลยครับอ่ะผมให้เลยเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนี่คือความใสมองเห็นปลาบริเวณด้านล่างเลยครับนี่คือความสวยงามของธรรมชาติที่เป็นน้ำตกตะเคียนทองที่ไหลลงมาจากเขาด้านบนครับ ที่ตรงนี้ก็ จะไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเพราะว่าก็จะอยู่ในป่าลึกนี่คือ ความสวยงามที่ คนพื้นที่ได้นำพาผมบริเวณพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกที่มีความสวยงามมากเลยทีเดียว ครับ นี่คือน้ำตก ตะเคียนทองที่มีความลึก ที่มีความไกลแต่ผมก็ จะพามาเห็นบรรยากาศน้ำตกที่มีความสวยงาม ความเป็นธรรมชาติ จุดนี้เป็นจุดที่กับผมและไกด์ได้เดินทางมา สิ้น สุดของระยะทางน้ำตกก็จะเห็นน้ำตกบริเวณพื้นที่ตรงนี้มีความสวยงามมากเลยทีเดียวก็ไปรับชมพร้อมๆกันครับผม ทางช่อง Channel ออนทัวร์ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ